พอจะจำได้ ตอนนี้มาดูต่อเลยค่ะ อ้าวอ่านพร้อมกันดีฝ่ายครูวันนี้จะสอนอะไรเอ่ย อ่านสิ อ่านออกไหมเอ่ย
หลักการใช้ เอ
an อ่าหลักการใช้ตัว A กับตัว an อ่ะดูนะ เขาบอกว่าข้อหนึ่ง A แปลว่าอะไรคะ แปลว่าอะไร อ้าวอ่านพร้อมกันดีฝ่ายได้จำได้ อ่าหนึ่ง A แปลว่า ไม่เอาเอาใหม่อ่านไม่พร้อมกันเลยถ้าไม่พร้อมกันเขาก็ทำไมคะสามัคคีกันไหม ไม่ เหมือนเราทำไมคะที่เขามีไม้ให้อันหนึ่ง อ่าพ่อก็ให้ทำไมลูกแต่ละคนก็ชอบทำไมกันทะเลาะกัน ทะเลาะกันแล้วก็ทำไมคะไม่สามัคคีกันพ่อก็ให้ไม้ไปคนละอัน เห็นไหมแล้วก็ให้ทำไมให้ลองหักดู หักได้ไหม ได้แต่พอพ่อบอกว่าเอาไม้สามอันมามัดรวมกันแล้วก็ให้ลูกหักหักได้ไหมไม่ได้นั่นคือสามัคคีกันเพราะฉะนั้นอันนี้เหมือนกันค่ะถ้าเราไม่สามัคคีกันเราก็อ่านไม่ได้อ่านไปคนนั้นมาจากวัดหนึ่งคนนี้มาจากวัดหนึ่ง ได้ไหมคะไม่ได้อ่ะเอาใหม่ค่ะ A อ่ะว่าตามครูค่ะ A แปลว่าหนึ่ง ใช้นำหน้าคำนามเอกพจน์
ใช้นำหน้าคำนามเอกพจน์
ที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ
ที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ
อ่าตอนนี้มาดูก่อนว่าคำนามเอกพจน์ก็คืออะไรก็คือคำนามที่มีหนึ่งสิ่ง หนึ่งสิ่งแล้วคำนั้นขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ ตัวอักษรในภาษาอังกฤษมีทั้งหมดกี่ตัว ยี่สิบหกตัวเป็นสระกี่ตัว
ห้าตัว
ห้าตัวเพราะฉะนั้นเป็นพยัญชนะกี่ตัว ยี่สิบเอ็ดตัว เพราะฉะนั้นเราต้องไปจำไอ้ยี่สิบเอ็ดตัวไหมคะไม่ต้องจำมันเยอะเราจำกี่ตัว ห้าตัวห้าตัวก็คือ A E I O U ถ้าห้าตัวนี้ เราจะใช้ A นำหน้าได้ไหมไม่ได้แค่นั้นเองแทนที่เราจะไปจำตัวมากเราจำตัวน้อยอ้าวนะคะตัวอย่างเช่น คำนี้ค่ะคำนี้คืออะไรคะ snake snake ขึ้นต้นด้วยตัวอะไร ตัว S S เป็นพยัญชนะหรือเป็นสระ พยัญชนะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะบอกว่างูหนึ่งตัวเราก็บอกว่า a snake a snake เอาว่าตามคุณครูค่ะ a snake
อะสเน็ก
งูกี่ตัว หนึ่งตัวดูตัวอย่างต่อไปนะคะ อ่าต่อไปอันนี้ tiger tiger ขึ้นต้นด้วยตัวอะไร tiger ขึ้นต้นด้วยตัวอะไร tiger ตัวอะไรเออตัว T T เป็นสระหรือเป็นพยัญชนะ พยัญชนะ ถ้าเราจะบอกว่าเสือหนึ่งตัวเราก็บอกว่า a tiger อาว่าตามครูค่ะ a tiger
อะไทเกอร์
a tiger
อะไทเกอร์
เสือกี่ตัวหนึ่งตัวอ้าวดูต่อค่ะ ต่อนะ ข้อที่สอง an แปลว่าหนึ่งเหมือนกัน ใช้นำหน้าคำนามเอกพจน์เหมือนกันอีก แต่ขึ้นต้นด้วยสระ ขึ้นต้นด้วยสระ เช่นเราจะบอกว่า ดูนะ ส้มหนึ่งผล เราจะบอกว่า a orange ได้ไหม ไม่ได้เราใช้คำว่า an orange understand yes ต่อไปค่ะ อ่านตัวนี้ ถ้าเราจะบอกว่าล่มหนึ่งคัน เราจะบอกว่า a umbrella ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ เราก็บอกว่า an umbrella an umbrella โอเค understand อ่าถ้า yes ทวนใหม่ A ใช้นำหน้าคำนามที่เป็นเอกพจน์ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ an ใช้นำหน้าคำนามที่เป็นเอกพจน์เหมือนกัน แต่ขึ้นต้นด้วยสระมาลองดูตัวอย่าง ลองมาช่วยกันทำนะคะ แต่ไม่ต้องทำลงสมุดค่ะ อ่าเขาบอกว่าอะไรลองอ่านให้คุณครูฟังก่อน
เติม เอ เติม เอ ในช่องว่างให้ถูกต้อง
อ่ามาดูข้อที่หนึ่งอ่าเห็นคำนามไหม เห็นคำนามที่คุณครูให้คือตัวอะไรคำนามตัวอะไร apple อ่าเพราะฉะนั้นประโยคนี้เขาบอกว่า this is จุดจุดจุด apple เติม a หรือเติม an อ่าใครว่าเติม a คฤหัสถ์คฤหัสถ์เติมอะไร เติม a หรือเติม an a คฤหัสถ์ a อ่าใครเอ่ยดีกะตะวัน
เติม an ครับ
an อ่าสายป่าน โอ้ทำไมถึงเติม an คะลูก อะไรเป็นสระ A เก่งมากเลย เห็นไหมข้อนี้ต้องเติม an apple อ้าว อ่านประโยคนี้พร้อมกันค่ะลูก This is an apple ข้อที่สองยังไม่ต้องทำลงสมุดนะคะ ปลายทางด้วยไม่ต้องทำเลย ตอบปากเปล่าก่อน ข้อที่สองอ่า ลองดูซิ สมมุติว่าอ่านไม่ได้เลย อันนี้หลักการทำเดี๋ยวอ่านไม่ได้เลย แต่คุณครูบอกแล้วมีข้อสังเกต อันนี้หนูจะเติม A หรือ an
เอ
A ทำไมถึงเติม A
เพราะมันไม่ได้เป็นสระ
อ่า เพราะมันไม่ได้ขึ้นต้นด้วยสระ มันเป็นตัว G G ใช่สระไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ คุณครูบอกแล้วว่าสระมีกี่ตัว
ห้าตัว
ห้าตัว A E I O U เท่านั้น อ่า ข้อนี้เติม A เก่งมากเลยใครให้ตัว A อ้าว อ่านพร้อมกันค่ะ ใครอ่านประโยคนี้ได้ This is a girl อ่า ต่อไปข้อที่สามอ่า เติม a an
เอ
เติม a หรือ an
เอ
ใครว่าเติม a ขอเหตุผลด้วยค่ะ
เพราะมันไม่ได้เป็นสระ
อ่า ตัวไหนที่ไม่ได้เป็นสระ
ตัว
ตัว K เยี่ยมมากเก่งเจนเพราะนั้นเติมตัว A อ่านประโยคนี้ค่ะ That is a kite อ่า นี่คือว่าวหนึ่งตัว ต่อไป อ่า ข้อ number four เติมอะไรเอ่ย A หรือ an
เอ
A ใครว่าเติม A ใครว่าเติม an เหตุผลค่ะ
เอาไม่เป็นสระ
อะไรไม่ได้เป็นสระ Y เยี่ยมมากค่ะ That is a yo-yo อีกครั้งหนึ่งค่ะ เห็นไหมเวลาเราทำเติมเนี้ย เราไม่ต้องอ่านได้ทุกตัวก็ได้ใช่ไหมเห็นไหมเรารู้เป็นบางตัวเราก็เติมคำได้ใช่ไหมไม่ได้ยากเลย ไม่ว่าอู้ทำไมเราต้องอ่านให้ได้ทุกตัวไม่จำเป็นนะคะอ่าแต่ถ้าอ่านได้ก็ดี ต่อไปค่ะ เหมือนเดิมนะ ยังไม่ต้องทำลงสมุดค่ะลูกอ่า number five ข้อที่ห้าเติมอะไรเอ่ย เติมอะไรเอ่ย
เอ
A หรือ an
เอ
A ใครว่าเติม A อ่า คืออะนั่นเอง อ่า เหตุผลค่ะ ขอเหตุผล
มันไม่ได้เป็นสระ
คำตัวไหน
บี
B เยี่ยมมากค่ะ very good โอเค เติม อ่ะ อ้าว ประโยคนี้ค่ะ This is
This is
is a bird ต่อไปค่ะ number six ข้อที่หกค่ะ เติมอะไรเอ่ย
I
A หรือ an
เอ
A ทำไมถึงเติม A
มันไม่ได้เป็นสระ
ไม่ได้เป็นสระง่ายนิดเดียวเอ้ยตัวไหนไม่ได้เป็นสระ
ที
P ตัวนี้มันไม่ได้ขึ้นต้นด้วยสระเพราะฉะนั้นข้อนี้อ้าวอ่านประโยคนี้ค่ะ
อี
This is
อา
a this is a pen ต่อไปค่ะ number seven ข้อนี้ล่ะ A หรือ an
แอ
ทำไมคะ
มันเป็นสระ
อะไรเป็นสระ E อ่าอ้าวอ่านประโยคนี้ค่ะ That is an
เอล
elephant โอเค ต่อไปข้อ the last ข้อที่แปดข้อสุดท้าย อ่า ข้อนี้ค่ะ A หรือ an
เอ
A เพราะว่า
มันไม่ได้เป็นสระ
ตัวไหนไม่ได้เป็นสระ
ตัวดี
ตัว B คำว่า book อ้าว อ่านประโยคนี้ค่ะ That is a book
That is a book.
อ้าว ดูมาแล้วตัวอย่างแปดข้อ ถ้าทำเองทำได้ไหมคะ
ได้
อ้าวทำได้ เอาสมุดขึ้นมาค่ะ อ่าเอาสมุดขึ้นมา เขียนคำสั่งลงไปเลยค่ะ
กูก็ขีดเส้นใต้ปะ
ขีดเส้นใต้ก่อนค่ะ อ่าอันเมื่อกี้ขีดเส้นใต้เลยนะ เขียนคำสั่งลงไปก่อนค่ะ เติม a n ในช่องว่างให้ถูกต้อง
กูก็ขีดหน้ากระดาษว่า
นั่นแหละ ไม่ต้อง อ่า เขียนคำสั่งลงไปด้วยค่ะลูก อันนี้เขียนไปเลย ลอกตามคุณครูไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า จากที่เราเรียนแล้ว เอ๊ะ เราเติมเป็นหรือยัง อ่า อ่า ถ้าใครได้แล้วข้อที่หนึ่งเลยค่ะ หนูลอกประโยคลงไปด้วย เขียนประโยคลงไปด้วย คุณครูไม่อ่านให้ฟัง หนูลองอ่านเองทำเอง
รู้แล้ว
อ่าทำเลยนะ ใครทำได้มากข้อ ก็ได้คะแนนมาก
กูว่ากี่ประโยคครับ
เขียนประโยคด้วย ใครทำได้น้อยข้อ ก็ได้คะแนนน้อยก็แล้วแต่ ใครอยากได้คะแนนเยอะก็ทำเยอะนะคะ คุณครูมีอยู่ห้าข้อ อ่า อันนี้ข้อที่หนึ่ง
กูอย่าเพิ่งไปนะ
วันนี้ไม่ไปไหนหน้าเดียวมีห้าข้อเลย จะไม่หนีไปไหนค่ะ ตรงที่จุดๆๆไว้เนี่ยก็คือเติม อ่า เติม A หรือเติม an เข้าไปเท่านั้นเอง
ปิดประโยค
เผื่อใครเขียนไว้ครูให้ number two ต่อไปเลยค่ะ ลอกโจทย์ไปด้วยนะ ลอกประโยคไปด้วย มีห้าข้อ อ่า เผื่อใครเขียนไว้ครูให้ไปเลยค่ะ ห้าข้อเลย อ้าว แต่เดี๋ยวถ้าหมดชั่วโมงไม่ต้องกุ้มใจ ถ้าหมดชั่วโมงได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น ใครได้ข้อเดียวก็เอาข้อเดียว อ่า ใครอยากได้คะแนนเยอะก็ทำเยอะ ใครบอกใคร ใครบอกว่าหนูเอาแค่ข้อเดียวก็ข้อเดียว ใครได้สองข้อก็สองข้อ อ่า ตามศักยภาพของตัวเอง อ่ะ เปิดเพลงเบาๆให้ฟังดีฟ่า เปิดเพลงเบาๆให้ฟังค่ะ
เพลง เดย์ส
อ่าเปิดเพลงเบาๆให้ฟัง ไม่ยากเลย ถ้าเมื่อกี้ใครฟังอธิบายใช่ไหมลูก แล้วก็ฝึกทำพร้อมกันไม่ยากเลย อ่านประโยคไม่ได้ก็สังเกตได้ วันนี้ศิริวัฒน์ไวมากเลยถึงข้อห้าแล้วลูก เขียนสวยด้วย แต่ถูกต้องหรือเปล่ายังไม่ทราบ เสร็จแล้วขีดเส้นใต้ด้วยนะ อันเดอร์ไลน์ด้วยอ่า
เพลง เซเว่นเดย์ส
Seven days in the week, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday, la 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 la. Seven days in the week, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday, la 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 la. Seven days in the week, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday, la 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 la. Seven days in the week, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday, la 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 la.
เอาละใกล้จะหมดเวลาแล้ว เฉลยดีไหมเอ่ย อ่าเฉลยใครได้กี่ข้อก็ไม่เป็นไร อ้าวเรามาเฉลยข้อที่หนึ่งกันดีฝ่า นะคะข้อที่หนึ่งคิดว่าเติมอะไรเอ่ย
And
A หรือ an
and
โอเค อ่าใครถูกบ้างเอ่ยข้อที่สอง
A
A A เพราะว่า a a boy อ่า ข้อที่สาม
A N
an อ่าข้อที่สี่
N
ข้อที่ห้า
A
A เก่งมากเลยค่ะใครถูกหมด เยี่ยมมากเลยใครจะให้ตัวเอง อ่าล่ะ ได้ข้อไหนใครได้แค่สามข้อก็เอาสามข้อใครได้สองข้อก็สองข้อไม่ต้องไม่ต้องกุ้มใจอ่าแต่บางคนได้ครบทั้งห้าข้อวันนี้เป็นยังไงเรียนยากไหม อันนี้เขาเรียกว่า article a an แล้วเดี๋ยวจะมี the ตามหลังมาอีกนะคะวันนี้ เราได้เรียนเกี่ยวกับการเติม article a กับ an ไปแล้วนะคะทำได้ไหมได้ยากไหมไม่ยากง่ายภาษาอังกฤษไม่ยากเลยถ้าเราตั้งใจอ้าวละค่ะวันนี้ก็ทำอัพหมดเวลาฝากเด็กๆไปฝึกอ่านข้อที่หนึ่งข้อที่ห้ามาด้วยว่า